สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวเก่าละจ้าพี่น้องจ๋ายายนิวก็มีข่าวมาเดือดเรื่องบอสบอยศิริชัยซ้อแอนอรดี พี่น้องจ๋า บอสบอยซ้อแอนไม่ว่างานเล็กหรืองานใหญ่จุดๆบอสบอยก็ต้องทำสิ่งนี้ประจำแม่นหยังเนาะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวยายนิวสิเว้าสู่ฟังพี่น้องก็คือว่าล่าสุดบอสบอยศิริชัย เพิ่นก็ไปทำการแสดงอยู่จังหวัดขอนแก่นเนาะพี่น้องเพิ่นก็ไลฟ์สดในกลุ่มปิดให้เบิ่งอยู่เด้พี่น้อง เราก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้แหละพี่น้องจ๋าไม่ว่าจะงานเล็กหรืองานใหญ่ แต่สิ่งนี้ถูกเรียกว่าเป็นกิจวัตร ไหว้พระสวดมนต์ยกค่าย ยกอ้อยอคูก่อนเริ่มทำการแสดงแฮชแท็กเก้าปีหมอลำใจเกินร้อย แล้วก็มีภาพไว้ ยกอ้อยอคูไหว้พระพี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี หลายๆท่านก็เข้ามาแสดงความยินดีดีใจกับบอสบอยเนาะพี่น้องท่านนี้ก็ว่าสาธุขอให้เฮงๆปังๆครับใจเกินร้อยเดินทางปลอดภัย ทุกเส้นทางค่ะหลายๆท่านก็เข้ามาร่วมอนุโมทนาสาธุสาธุนำเนาะพี่น้อง เฮงๆปังๆเด้อบอสบอยซ้อแอน ม่วนม่วนพี่น้องจ๋าเพิ่นไปทำการแสดงอยู่จังหวัดขอนแก่นคนหลายหลายซ้อแอนแล้วก็ มาแสดงนำแล้วก็ฝากกัน เอฟ ซี เพิ่นก็เป็นคนขอนแก่นเนาะพี่น้องสาธุให้งานราบรื่นเฮงๆปังๆจ้า อีกท่านนี้ก็ว่าสาธุค่ะขอให้ราบรื่นอย่าได้มีอุปสรรคใดๆนะคะเฮงๆปังๆค่ะบอส สาธุรถพระสวยงามภูมิฐานมากขอให้ลูกบอยลูกแอนและชาวคณะหมอลำใจเกินร้อยเจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อจ้าสาธุสาธุเฮงเฮงปังปังรวยรวยจ้า อีกท่านนี้ก็ว่าสาธุเปิดงาน แรกขอให้ราบรื่นดังที่ตั้งใจไว้ขอให้งานไหลมาเทมาแบบรัวๆเลยนะคะโชคดีมีชัยค่ะบอสซอ สาธุขอให้งานราบรื่นเฮงๆปังๆนะคะบอสและซอ ม้วนม่วนพี่น้องจ้า เพิ่นไปทำการแสดงอยู่ขอนแก่นคนหลายหลายเวทีก็สวยงามพี่น้องสาธุช่างงดงามลงตัวในทุกอย่างในแบบฉบับแอนบอยหมอลำใจเกินร้อย รถพาสวยงามมากถ้ามาแสดงแถวบ้านจะขอไปสวดมนต์ด้วยนะครับส่วนหมอลำใจเกินร้อยดูเอา นำกลุ่มปิดจ้าเพิ่นก็สิอยู่ไกลพี่น้องจ้าผู้ใดอยู่ไกลก็เบิ่ง ทั้งกลุ่มปิดออนไลน์พี่น้องสาธุบอยเขาทำดีไหว้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์การแสดงถึงราบรื่นอยู่มาได้แปดปีเข้าปีที่เก้าปีนี้ยิ่งอลังการเขาดูแลลูกน้องดีมากเดินทางไปแสดงที่ไหนก็ปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แม้แต่ลูกเทวดาก็ส่งมาให้เลี้ยงมาค้ำคูณแถมฉลาดด้วย เอฟ ซี ก็เยอะดูแลดีมาก เพราะเขาชอบนิสัยของแอนกับบอย ปีที่เก้าหมอลำใจเกินร้อยเฮงเฮงปังปังรวยรวยนะจ๊ะ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางจ้า แม่นพี่น้องจ้าพี่น้องอย่าลืมเข้าไปซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดหมอลำใจเกินร้อยเปิดวงมื้อนี้เด้อพี่น้องวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยาเข้าไปสนับสนุนบอสกระสอบหมอลำใจเกินร้อยสุผู้สุคนเด้อพี่น้องจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย